สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอโทษขออภัยนะคะ เมื่อกี้ มาอยู่ด้วยกันที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งเหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้เน็ตไม่ค่อยดีนะคะ ไปอยู่ตรงแมคโคร ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ที่เทนะคะ เอฟ ซี สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะคะ อยู่กับแม่นีเหมือนเดิมนะคะ พามาอยู่กับทีมงานเรืองแสงเคหกิจเจ๊ผึ้งนะคะ แล้วก็ หัวหน้าจรวยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้มาดู มาดูการดันดินนะคะของ ตาต้านะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันที่วันนั้นเราดูไปแล้วนะคะ วันนั้นเราดูไปยังมาไม่ถึงนี้ตรงนี้ แต่วันนี้เมื่อวานไม่ได้มานะคะ อันนี้มาถึงนี่แล้วค่ะ เอฟ ซี นู่น ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ ใกล้เต็มแล้ว อันนี้ก็อยู่กับเจ๊ผึ้งเหมือนเดิม แมคโครจะตักอยู่ด้านนู้นนะคะ เอฟ ซี อยากพาไปตรงแมคโครนะคะ เมื่อกี้พาไปตรงแมคโครนะคะ แล้วไม่มีเน็ตนะคะ เน็ตหลุดนะคะ คนดูเข้ามาแล้วด้วยเมื่อกี้แต่เน็ตหลุดนะคะ ก็เลยได้ขึ้นมาทางนี้นะคะ สวัสดีนะคะแบงค์ อาทิตย์หัวหน้าจะโรยมาหรือยัง หัวหน้าจะโรยวันนี้ไปเกี่ยวข้าวนะคะ ยังไม่มานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พามาฟังเสียงลั่นๆนะคะ พามาฟังเสียงลั่นๆ อยากเป็นแอดมินนะคะ บ่าวไทยบ้าน อยากเป็นแอดมินบ่าวไทยบ้าน YouTube Channel นะคะ อ่าได้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ ไปยังพี่ๆน้องๆที่เข้ามาทุกท่านนะคะ สวัสดีไปยังน้องแบงค์ สวัสดีไปยังพี่อาทิตย์เสริมชัยนะคะ สวัสดีไปยังพี่บ่าวไทยบ้าน YouTube Channel นะคะ น้องมิ่งมาไหมครับ น้องมิ่งมานะคะ เราจะรอน้องมิ่งก่อน เมื่อกี้โทรไปแล้วว่าจะมานะคะ แต่ไม่รู้ยังไง ตอนนี้ยังไม่เห็นนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงเดช สวัสดีมากนะคะ กดไลค์แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ อ่า พี่บ่าวไทยบ้าน YouTube นะคะ สวัสดีนะคะ น้องวิน น้องวิน เอฟ ซี จากสกลนคร สวัสดีจ้า สวัสดี ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะคะ อ่า พี่แบงค์บอกอย่าเพิ่งตั้งเยอะนะคะ ไม่มีค่ะทำไงเนาะจะได้เป็นแอดมินค่ะได้นะคะ เดี๋ยวสักพักนะคะ เอ่อพี่แบงค์ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ อยากพาไปดูตรงแมคโครนะคะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปเปิดตรงแมคโครนะคะ แล้วมันไม่มีเน็ตเลย เน็ตหลุดนะคะ ตั้งนานนะคะ แล้วเน็ตหลุดเพราะว่าตรงนั้นมันอยู่ข้างล่าง มันเป็น สระอยู่ข้างล่างนะคะ แมคโครอยู่ด้านล่างนะคะ มองไปฝั่งนี้ก็จะเห็นแมคโครอยู่นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี พอดีว่าหนูไปมาแล้วตรงนั้นแล้วไปไลฟ์อยู่ตรงนั้นนะคะ มันไม่ได้เลยเน็ตหนูหมุนติ้วติ้วติ้วเลยนะคะ หนูก็เลยมายืนไลฟ์ข้างบนเนาะ ให้ให้เห็นภาพบรรยากาศเอาเนาะพี่น้องเนาะข้างล่างมันไลฟ์ไม่ได้ มันไม่มีเน็ตนะคะ มันอยู่ในน้ำด้วย มันอยู่กลางสระน้ำนะคะ ตรงนั้นน่ะ ตรงแมคโครยืนนะคะ สวัสดีนะคะ พี่สรยุทธ์นะคะ สวัสดีค่ะ พี่โอสายมิทติ้ง สวัสดีนะคะ น้องแบงค์สวัสดีพี่สรยุทธ์นะคะ เอ่อ สวัสดีครับ จากลุงเดชนะคะ สวัสดีครับ พี่สรยุทธ์จากลุงเดชจ้า แล้วก็น้องแบงค์สวัสดีลุงเดช สวัสดี บ่าวไทยนะคะ สวัสดีครับจากลุงเดชนะคะ มาจาก เฟซบุ๊ก ขอบคุณมากค่ะ เมื่อกี้เปิด เฟซบุ๊ก นะคะ บอกจะไลฟ์สดนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เอ่อ สวัสดี สวัสดีครับ ลุงเดชนะคะ จากพี่สรยุทธ์ หนูอยากไปถ่ายแมคโครให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะคะ แต่ว่าหนูไปแล้วเน็ตมันหมุนนะคะ มันถ่ายไม่ได้นะคะ ตรงนั้นมันไม่มีเน็ตเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ ช่องดังเข้ามา ตื่นเต้นมากเลย สวัสดีแซมแลนด์นะคะ สวัสดีนะคะ พี่แซมวิ่ง พี่แซมวิ่งสุดหล่อของแม่นีอยู่ทางไหนเนาะ ไม่เจอไม่เจอหน้าตากันเลยนะคะ พี่แซมวิ่งคิดถึงมากมายนะคะ มาเด้อพี่แซมเด้อน้องมิ่งก็จะมาหาแม่เด้อแม่โทรไปแล้วเด้อแม่โทรไปหาพ่อตาพี่แซมแล้วนะคะ น้องมิ่งจะมานะคะ ฮะ
เอา
เออ โทรไปแล้วน้องมิ่งกำลังมา
เออ มันรถเข้ามาอยู่
สวัสดีครับ น้องแบงค์สวัสดีพี่บ่าวไทยบ้าน สวัสดีแซมวิ่งนะคะ แซมวิ่งมานะคะ เสียตั้มมีอะไรจะคุยกับแซมวิ่งไหมคะ แซมวิ่งมานะคะ
บ่เอินเอินขึ้นมา
เออ เอิญขึ้นมา <laughs> เอิญ
ขึ้นมาพี่แซม
อ่า
ขึ้นมาไล่ทองเลยด่วนเลยหลายคนได้อยู่นี่
น้องมิ่งก็จะมาน้องมิ่งมาแล้วนะคะ
มาแล้ว
น้องมิ่งเข้ามาแล้วเด้อพี่แซมเด้อมาเด้อมาเด้อตามหัวใจมานะพี่แซมนะ
ตามขึ้นมาตามขึ้นมา
จะบอกให้เลย ไอแซมแลนค่ะ อยู่บ้านครับรีบ น้องมิ่งขึ้นมาหาแม่แล้ว พี่แซม อย่าว่าแม่โกหก เห็นหัวรถเข้ามาแล้วด้วย เสียตั้มบอก เพราะว่าก่อนขึ้นมานี่โทรไปหา คุณพ่อตาแล้วนะคะ บอกว่าสิบนาทีถึง นะคะ คุณพ่อบอกแม่นีว่าสิบนาทีถึง ตอนนี้เห็นหัวรถเข้ามาแล้ว รีบนะคะ พี่แซม พี่แซมไป ไปลืออยู่กับสาวครับ สวัสดีพี่แบงค์นะคะ จากพี่บ่าวไทยบ้าน สวัสดีทุกคนจากพี่แซมนะคะ สวัสดีพี่บ่าวไทยบ้าน พี่บ่าวโยมาอีกแล้ว สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ พี่บ่าวโยมาสองครั้งแล้ว เจอกันสองครั้งแล้วนะคะ อยากไปถ่ายตรงแมคโครนะคะ ไม่มีเน็ตโน่น เราจะไปดูสาวกัน สาวมา เราจะไปดูสาวกัน แซมแลน แซมแลนรีบนะคะ ลูก เราไปดูสาวกันนะคะ สาวมา อยากเป็นแอดมินช่องตั้ม ดั้มซิ่ง พี่แซม พี่พี่บ่าวไทยบ้านบอกอยากเป็นแอดมินนะคะ พี่แซม กำลังอยู่กับกิ๊กอย่าเพิ่งกวนจิ้งนะ เอ้า มาดู สวัสดีค่ะ พี่แซมไม่เชื่อ พี่แซมไม่เชื่อ ไม่เชื่ออะไรแม่บอกว่าน้องมิ่งจะมา ไม่มาอยู่บ้านนู่น แม่บอกว่าน้องมิ่งจะมาเขาบอกเขาอยู่บ้านแม่ก็บอกว่ามาเด้อมาเด้อน้องมิ่งจะมาเขาจะไม่เชื่อแม่พึ่งอยู่นู่น
อ๋อจ้ะ
แม่พึ่งอยู่นู่น น้องมิ่งมานะคะ แลนแลนมานี่พี่แบงบอกเนาะแลนแล้วค่ะนี่อยู่นี่ อยู่นี่จ้ะเจอแล้ว ฮือฮือผู้สาววันนี้แม่นีอยู่กับผู้สาวนะคะ สาวเสื้อส้มคือตาฮักแท้พะนะเน่สาวเสื้อส้มตาฮักเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อมาเด้อ สวัสดีครับน้องมิ่งสวัสดีแทนน้องมิ่งค่ะ
นี่โทรบอกแล้วไม่มีบอกไม่เชื่อ
ฮะ
ไม่เชื่อวิ่งมา
หนูว่าให้ขึ้นมาเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ้านเด้แซม อยู่ไหนเพิ่นว่าอยู่บ้านมาเด้อมาเด้อว่ะ
มันก็ไม่เชื่อใช่ไหม
เออเขาก็ไม่เชื่ออยากเชื่อเนาะนี่ พี่แซมเขาอยู่บ้านเขาไม่ได้ไปไหนมีเหรอพี่แซมอยู่บ้านพี่แซมอยู่บ้านเป็นอยู่บ่
เพราะว่าเป็น
<laughs> พี่แซมอยู่บ้านเป็นอยู่บ่
ออกซุมือ อะแม่ล่ะ
นู่นไปทางนู้นนู่น ไปนู่นน่ะ เอาลงอยู่นู่น
ดูที่เถียงกัน
เออไปลงอยู่นู่น
เนี่ยไปไถอีกแล้วหน้าแล้วก็เขาขาดอีก หน้าหน้าหน้า
ไปนู่นแล้ว เดี๋ยว มาดูที่ อ่ะทำทาง เดี๋ยวเราจะไปดูน้องมิ่งนะคะแต่ว่าเราดูทำทางพี่ต้าทำทางแป๊บนึงแล้วเราจะเข้าไปดูน้องมิ่งนะคะ เอามาเรามา ฝากกดไลค์ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมที่ช่อง YouTube โอ้ พี่น้องลั่นไหม สุดยอดเลย สุดยอดเลย เดี๋ยวเราไปดู ที่ลงกัน เดี๋ยวเราจะไปดูที่ลงกันนะคะ ที่ลง อันนี้แม่พึ่งบอก รวมกับฝั่งนู้นได้แปดร้อย แปดร้อยกว่าเที่ยวแล้วนะคะ เฟฝั่งนี้ด้วยนะพี่น้อง เอฟ ซี นี่นะคะยาวไปเลยยาวไปติดกอไผ่นู่นยาวไปถึงนู่นนะคะ เนี่ยเท กั้นไว้ก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่ตรงนี้เป็นป่าไผ่นะคะ เนี่ยเทลง เดี๋ยวพาไปดูที่เทนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่เทสวัสดีค่ะ อยู่กับพี่ต้าตาต้าสายดันนะคะ ลายตาไหมคะ เอฟ ซี <laughs> อย่าเพิ่งลายตาเด้อ สวัสดีครับพี่แซมสวัสดีค่ะแทนนะคะ พี่แซมอยู่ตรงไหนวหนึ่งวสองได้ยินแล้วมาด่วนน้องมิ่งมาแล้ว นี่นะคะ มาดูที่เทกันพี่ธีรนันท์แก้วเนียนสวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งด้วยนะคะ เอฟ ซี แซมมิ่งครับ ค่ะ เอฟ ซี แซมมิ่ง เอฟ ซี ตั้ม ดั้มซิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่นีร้องไห้นะ เห็นมาหลายช่องแล้วพอให้เป็นเงียบกริบไม่เห็นหน้าเข้ามาสักคน <laughs> พี่แบงค์ พี่แบงค์ปิดเรียนยัง แบงค์แบงค์บอกแม่ว่าวันไหนนะปิดเรียนสิบแปดใช่ไหมบอกวันนั้นอ่ะ ใช่ไหม ครับ เดี๋ยวเขาคุยอะไรกันเขาจะ เราจะมาดูแม่ลูกเขาสัมภาษณ์กัน
เฮ้เฮ้
คุณลูกไม่ใส่หมวกนะคะ คุณลูกนี่ คุณแม่บอกว่าคุณลูกไปไหนมาไหนหมวกไม่ใส่เลยนะ
ร่มอ่ะอยู่ข้างในแล้วทีเนี้ยตอนแรกลงมาไม่มีแดดเลย
ไม่มีจะใส่ไม่มีจะอะไรเลยนะ เขาไม่ชอบใส่เด้เขาไปไหนเขาก็ไม่ใส่เด้เขาเป็นสาวแล้วนะคะ ลูกเป็นสาวแล้วค่ะ
ดี
ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ
ไปเอาร่มมาอยู่ในรถ แดดร้อนจังเลย
แดดร้อนเลยเจ้าของไม่เอาร่มเอาอะไรมาเอาไปเอาร่มมาวะไป
พอดีไม่มีแดดนะ
ไปเอาร่มมา
อันนี้งั้นเราไปก่อน
โอ้ย มันจะไม่ได้สวยเลย
แต่งตัวเหมือนชุดนอนเลยอ่ะตัว
แต่งตัวเหมือนชุดนอน โอ้แนวอย่างนี้แหละเขาเรียกวัยรุ่นเนาะเด็กแนวนะเนี่ย เนี่ย
ลงเลยลูกเพ่
เดี๋ยวน้องมิ่งไปเอาหมวก เพราะตรงนี้มันร้อนมาก น้องมิ่งจะไปเอาหมวก ไปไหนมาไหนไม่ไม่ใส่หมวกสักทีเนาะ นี่นะคะ ตรงนี้เป็นสระน้ำนี่ แล้วเราลงไปข้างล่างตรงแมคโครมันไม่มีเน็ต ข้างล่างหมุนติ้วๆนะคะ ไม่มีเน็ต ไปตรงแมคโครบ่มีเน็ตเลย
หืม
ไปหมองแมคโครยืนบ่มี มีอยู่แต่มันบ่หูมันหมุนอย่างเดียวเลย
บ่ค่อยมีสัญญาณ
มันหมุนอย่างเดียวเลย ขึ้นมาข้างเทิงได้อยู่แต่ว่าอยู่หม่องนั่นล่ะหนูลงไปหม่องนั้น
อยู่หม้องนั้นน่ะสิมีสัญญาณ หม้องนั้นบ่มีต้องอยู่ทางเทิงสันนั่น
หมุนอย่างเดียวเลยหมุนบ่ได้เลย
แถวๆจากรถพ่อน้องมิ่งหันไปทางเว้นตกจักหน่อยน่ะ มีคลื่น
นั่นนั่นยังมีอยู่แม่นบ่ค่ะ
เอออันนั้นน่ะมี
กลับมาทางเฮานี่ นี่นี่มีอยู่
อันเนี้ยมี
มีนี่มีอยู่แต่ว่าหนูลงไปนั่นบ่ได้เลยหนูขึ้นมาขึ้นเลยบ่ได้
อืม อินเทอร์เน็ตผึ่งอะถ้าจะโหลดผึ่งต้องมายืนอยู่กลางอยู่แถวๆต้นไม้ใหญ่อะ
อ๋อ สวัสดีนะคะ แม่พึ่งคนสวย น้องแบงค์บอกเหนื่อยนะคะ
เหนื่อย
แม่พึ่งไม่มีแรงแล้วนะพี่น้อง
ว่าแม่นสิได้ไปหาใส่น้ำเกลือ
แม่พึ่งจะต้องใส่น้ำเกลือแล้วยังไม่เสร็จงานนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
เอ้ยว่าแม่นดอกเพราะยามเสียมันห่อนเออพอยามแรงอะ
มันแดดนะยามแลงมันหนาอันเออยามแลงมันเป็นหนาว
ยามแรงเป็นหนาวโอ้
แต่ยามเว็นจั่งซี้มันร้อนแรง
เบิ่งว่ะนี่เอา
เอาแฮ่งไปกรีดยางลมแบบลมพัดอีกต่างหากเดะลมพัดแล้วน้ำหมอกน่ะเราสายฉายไฟฉายไปกับอันนั้นมันเป็นอันนี้เลยเดะเป็นละอองเลยเดะ
อื อ เออ ละอองน้ำหมอก
จ้ะเป็นละออง แต่ว่าบัดพอยามเว็นนี่โอ้ย
เบิ่งว่ะ
ย่างปลาสุกพี่น้อง
ทีนี้มันปรับร่างกายปรับว่าทัน
อากาศร้อนๆหนาวๆนะคะ
เอฟ ซี ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
เอฟ ซี ดูแลสุขภาพด้วย
อย่าให้ป่วยเหมือนเจ๊พึ่งนะ
แม่พึ่งไม่ค่อยสบายนะคะ วันนี้ แม่พึ่งเป็นมาสองสามวันแล้วแม่พึ่งบอกไม่สบายนะคะ มา มาดูกัน โอ้ยอยู่นี่ไม่ครึ้มเลยน้องแบงค์แดดจนอู้แดดมากเลยนะเนี่ย แดดแบบสุดๆเลยนะคะ แดดร้อนมากน้องมิ่งไปเอาร่มอยู่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวน้องมิ่งมา น้องมิ่งไปเอาร่มนู่นรถน้องมิ่งจอดอยู่ต้นปาล์มนู่นทางนั้นแม่พึ่งว่าไม่มีเน็ตนะคะ ไปไม่ได้
คนขับรถคันนี้คันนี้
อะไรนะคะ คนใจเย็นค่ะ เขามีเขาเคยมีรถ
ใช่
เขาเคยมีรถ เขาคนใจเย็น
เขาตอนสองเที่ยวแรกเขาไม่ค่อยยังไม่รู้จังหวะรถไง
ค่ะ
พอเที่ยวที่สามนางเป๊ะมาก
อืม เขาเป็นรถอยู่แล้วค่ะตะกี้เขาก็มีรถกำลังไปเอ่อติดทหารก็เลยได้ขายรถติดทหาร
ใช่ อ๋อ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 
กำลังออกจากทหาร
อ๋อถือว่าโอเคการเหยียบ
เขาซื้อรถจากไอ้ปู่ไหมแหมไหมหนูนี่แหม
ถ้าเขาได้ถึงเขาจะเห็นว่า
นี่นะคะ เดี๋ยวน้องมิ่งมาพี่น้อง เอฟ ซี โอ้แดดก็ร้อนแห้งแท้อยู่กับแม่พึ่งนี่แดดร้อนจังเลยนี่ มันจะเป็นไข้ตามแม่พึ่งไปแล้วนี่ พี่น้องเอ้ยเอาคนนี้เอาหัว <laughs> เอากระจกไว้ด้วย โอ้ย ตกใจหมดป๋านี่ทำอะไรตกใจหมดเลย โอ้ย พอพอแล้วค่ะป๋าเย้ยนี่ทำอะไรตกใจหมดเลย แดดร้อนมากนะคะ เอฟ ซี พี่แบงค์บอกบ้านพี่แบงค์ฟ้าครึมๆอยู่นี่แดดแห้งค่ะฮ้อนแห้งเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย หาที่ร่มอยู่ก่อนค่ะแม่นี่
ตรงออกงานบอกไม่เห็นพี่ตรง
อีหยังก่อนค่ะ
มีตรงออกงานบอกไม่เห็นพี่ตรง
บ่ได้ออกเด้ล่ะค่ะ
เอาสิ
จ้ะ บ่ได้ออกงาน เพิ่นว่าหัวหน้าบ่อยู่ เพิ่นบอกว่าบ่มีคนแกล้งเพิ่นบ่มีคนเบิ่ง <laughs> เขาบอกว่าบ่มีคนแกล้งเพิ่น
หัวหน้านี่สำคัญปานนั้น
<laughs> หัวหน้าบ่อยู่
ให้แต่รู้หัวหน้าว่าหัวหน้าสำคัญ
<laughs> มาเลย
หัวหน้าเอ้ยไม่ต้องมาเด้อ
<laughs> ไม่ต้องให้หัวหน้ามาเนาะ
ไม่ต้องมาดอก
<chuckles>
ให้เขาไปตามล่าหาตามป่าเด้อ
เนี่ย
รถแม่ยัง
หมดแล้วค่ะ
มันก็ยัง
ค่ะเปเวอร์ค่ะ ลูกสาวอย่างนั้นแหละค่ะ โอเคแล้วค่ะ ไปไหนมาไหนหมวกไม่มีใส่นะพี่น้อง
ต้องรู้จักรักสวยรักงาม
จากแมนโตเป็นสาวแล้วลูกหูจักต้องรู้จักใส่หมวกนะคะ เสื้อก็ใส่หนาๆกว่านี้หน่อยคุณนาย โอ้
ไปเกี่ยวข้าวไหมไม่อยากเกี่ยวข้าว
ย ไปใส่มาใส่ก็เห็นตั้งแต่หมวกก็บ่ใส่เด้
ไม่ ชุดอยู่บ้านกับชุดเที่ยวชุดเดียวกัน
อีหลีเด้ไปใส่มาใส่หมวกมันก็บ่ใส่เด้
ชุดเที่ยวกับชุดทำงานก็ชุดเดียวกัน
ชุดเดียวกันค่ะ
สาว
กำลังจะเป็นสาวนะพี่น้อง ผู้สาวเด้นี่กำลังจะเป็นสาว โอ้
อ่า
<laughs> อะไรมิ่ง
อันนี้มันรุดเลย
มันไม่ มันไม่รู้อยู่เด้
มานี่มานี่
จุกจุกจิกจิกอยู่เลยเดี๋ยวนี้
อุ้ย
เออ มีเข็มมาพร้อมนะคะ เราจะเสียบกันตรงนี้เลย <laughs> วันนี้เราจะมาเสียบกันตรงนี้เลยนะพี่น้องนี่ หมวกหลุดนะคะ
เออ
เดี๋ยว
เอาจะไปยังไง
จะมาขัดขวางฉันนะ ขอบคุณค่ะ
นี
อุ้ยน่ารักที่สุดเลย
่ ด้วยความ ด้วยความปรารถนาดีจากแม่ผึ้งนะคะ โอ้ย สติกเกอร์ใครอ่ะ เน่ เขาบอกสติกเกอร์เขาแล้ว เราต้องระวังไหมนี่มิ่ง เขาจะเอาเราไปกินไหมนี่
จะถอยหลังเราไปทางไหนก็ไม่รู้
<laughs> โอ้ย โอ้ย รถนี่ก็พ่อรถ เออ ถ้าผ่านหัวเราไปได้กระจกคุณก็ผ่านได้ <laughs> อุ้ยเนาะ
เลยไปเลย เลย มาถึงแล้ว
โอ้
พวกก็อยู่ที่หลังเสาแล้ว
คุณก็มาแบบนี้เนาะ เขามาท่าหนึ่ง คุณก็มาท่าหนึ่งเนาะ มันก็เข้าไม่ได้ละเนาะ
อ๋อ มากเลย
อากาศตอนนี้ร้อนมาก จะเป็นลมพี่น้อง ร้อนจัดมากๆเลยนะคะ โอ้ย น้องมิ่งเกี่ยวทำนาไหม หลายไรบ่
โอ้ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนมากนี่
มั่นเนี่ยปีนี้เฮ็ดหลายอยู่บ่
ก็ตรงทางเข้ามาหมดเลย
ตั้งที่เขามาอะไรยิงท่องเนี่ย ตรงไหน
ฟังฟังเนี่ย ไล่กี่เขาออกไปแล้วมันจะเห็นอันสีขาวใช่ไหมจ๊ะ
อืม
นั่นแหละไล่ไปหมดเลย
โอ้ วันนี้ปีนี้นะคะ ใครต้องการมาขุดมันช่วยน้องมิ่งก็มาเด้อพี่น้องมันเยอะนะคะ
เน่าหมดเลย
เท่าแก่นี่มันเยอะนะ
เรามาอยู่อะไรฝั่งนี้เนี่ย
เราเรามาอยู่อะไรฝั่งนี้เราต้องไปอยู่ตรงนู้น ตรงร่มนู้น <laughs> เรามาอยู่อะไรฝั่งนี้ ถ้าเขาชนเสาไฟฟ้าเขาก็ชนเราเลย ผู้สาว เรียนค่ะ พูดไปเราแม่ว่าน่าจะไปอยู่ตรงกอไผ่นะ <laughs> แม่พึ่ง แม่พึ่งกวักแม่พึ่งกวักลูกๆเข้าร่ม แดดร้อนมาก โอ้ พ่อผู้สาวจะแม่นเหยียบดังคักนอกผู้บ่าวนี่ก็ได้ <laughs> พ่อผู้สาวนี่จะแม่นเหยียบดังคักนอก เฮ้ย
ร้อน
สวัสดีค่ะ พี่ต่อ
อะไร
พามาดู
ใส่เหมือนอะไร
อะไร
ก็จะไปทำสวนนะ
โอ้ ก็บอกแล้วว่าชุดเที่ยวชุดทำงานชุดไปเนี่ยมันชุดเดียวกันี
สวัสดีค่ะน้องๆนะคะสวัสด ค่ะ
ที่เดียวกันค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ
ชุดกินชุดเที่ยวชุดเดียวกัน
ทำไมลาก อันนี้ไปยึดพ่อแล้วเนี่ย
อย่าฝ่ามีแฟน
เออพ่อไม่ต้องใส่ดอกพ่อนั่นน่ะ
เนาะ
โอ้ย
อย่าฝ่ามีแฟนเด้อแม่ห่วง
ค่ะ
เนาะ
จริงเลยให้อยู่แบบนี้เนี่ย
หมู่เฮาต้องห่วงไว้โดน
ไม่ต้องอยู่แบบนี้แหละดีแล้ว
ๆบ่ให้มีง่ายๆบ่ดังก็บ่ให้
ให้ดังก่อนนะลูกเอ้ยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมไอเห็นไหมที่เราไปสามคนวันนั้นน่ะ เอาให้ได้แบบนั้นนะลูก ไปอีก
ดาว
สวัสดีจ้า น้องแบงค์ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์แชร์อย่าลืม
ไลฟ์สดป่ะแม่
ไลฟ์สดค่ะน้องมิ่ง
สวัสดีจ้า
กับน้องมิ่งมาได้นะคะตรงนี้นะคะ
อยากคุยกับน้องมิ่งคุยอะไรอะไรไม่ดีเลยนะคะ
น้องมิ่งนะคะ ตรงนี้นะพี่น้องเพราะว่าน้องมิ่งไม่ใช่ ลองเปิดดูยังมันได้หรือยัง
ยังไม่ได้ เสียใจหนักมาก
เสียใจหนักมาก
เหตุผลว่า เด็กอายุต่ำกว่าสาม
อ๋อ
ไลฟ์สด เขาบ่ค่อยให้เฮามักถ่ายเด็กน้อย เวลายามเฮาถ่ายคลิปอย่าพยายามถ่ายเด็กน้อย
แล้ว เขาเฮ็ดจังไดเขาระงับไปก่อนหนึ่งเดือน
ระงับไว้ก่อน คันมันครบกำหนด
ไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้ก็
เราก็ลงคลิป
เอ่อ
ลงคลิปก็มีคนดูอยู่แหละเยอะเยอะอยู่
มาเที่ยวเล่นกับเจ๊พึ่งได้ไงคะ ไม่เป็นไร มาหาหัวหน้าจรวยได้
นี่นะคะ
มาหาแม่นีได้ มาหาพ่อตั้มได้
เราอยู่ด้วยกัน บางคน
เหมือนเดิมเป็นครอบครัว
บางคนเขาก็ถามว่าเฮาอยู่ไกลกันบ่ บ่อยู่ไกลกันหรอกค่ะ จุ้มเดียวกันเลยค่ะ ไม่สัญญาณ
ที่นี่ไม่มีสัญญาณเลย
ตรงนั้นมันมีสัญญาณ ตรงนี้ไม่มีสัญญาณ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยนะคะ ตรงไล่นะคะ มันไม่ค่อยมีสัญญาณนะคะ โอ้ น้องแบงค์บอกให้น้องมิ่งไลฟ์สดในเฟซหน่อย น้องมิ่ง น้องมิ่งงานเยอะนะคะ น้องมิ่งไม่ค่อยจะมีเวลานะคะ
น้องนิ่งน้องนิ่งจะไปปลูกมันค่ะ
น้องมิ่งงานเยอะ นะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดว่างก็เชิญ เชิญ เชิญมาช่วยน้องมิ่งได้นะ
อนาคตจะเกาะลูก เพราะว่าลูกรวยแล้วเราก็จะ
ใช่ค่ะ
เกาะลูก
อนาคตนี่ อนาคตเราเห็นชัดๆนะคะ ว่าเราจะเกาะลูกนะคะ
เราเกาะลูก
คุณพ่อก็ไปฝอยอยู่นั่น
เออ ก็เขาเข้าคู่กันแล้วเนาะ เขาไม่เจอกันตั้งนมนานเนาะ เขา
เขาก็ฝอยกันยาวเลยเนาะ
เออเขาก็ฝอยกันเรื่องของผู้ชงผู้ชายเขานั่นแหละ
เราคุยกันเรื่อง
ถ้าเขาฝอยกันคลิปเขาก็ไม่ถ่ายหรอกค่ะ หนุนโทรศัพท์เขายืนถือฝอยอยู่นั่น <laughs> เขาแบบได้ที่กันแล้วนะคะ อันนี้รอรถจ้า รอรถมาถอยเทนะคะ
เขาให้เคลียร์แต่ข้างในเลยใช่ไหมแม่
เทข้างๆ
ไหน
อันนี้แม่พึ่งเขาจะเท
โอ้อีกเยอะมากลูก
สูงเท่าไหร่ล่ะ ฮะ แม่พึ่งเขาจะเทสูงสูงเท่าไหร่
กว้างออกไปสองเมตร
ขยับกอไผ่ออกไป
สองเมตรจากถนนเดิมก็ตรงนี้เนาะตรงไหนตรงนี้แหละ ถนนเดิมเนาะจากเนี้ยไปอีกสองเมตร
ไปอีกสองเมตร
แล้วก็สูงอีกเมตรหนึ่ง
มัน
จากสุดโน่นมานี่อ้อมสิ
เป็น เป็นหยังต้องอันเฮ็ดต่อไปอีกพี่พึ่ง ย้านขาดบ่รึหยัง ย้านขาดอีก เสริมไว้ก่อน
แล้วอีกอย่างซ้ำรถแมคโครเขามาซ้ำแล้วขุดดินมันบ่ต้องแล่นไป
อ๋ออ๋ออ๋อมันบ่ต้อง อืม
เจ้า
ค่ะ ค่ะ เน็ตไม่ค่อยจะดีเลยนะคะ เอฟ ซี ถ้ายังไงใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องตั้ม ดั้มซิ่งด้วยนะคะ
คนว่าแล่นอีกเดือนหนึ่ง
ฮะอีกเดือนนะ
สิแล่นอีกเดือนหนึ่งเหรอคุณครู เดี๋ยวก็ให้ไปอมอยู่ฝั่งคนทั้งคนอีก
เดี๋ยวก็ให้มาถมทั้งพี่เดี๋ยวก็ให้ไปถมทั้งพุ่น
อือ บดบดดินนี่บ่แม่นบ่มีต่อได้มีต่ออีก
อืมอืม
อืม อีกประมาณเดือน บ้านตายจอย
บ่ได้เลย ขออภัย เอฟ ซี นะคะ สัญญาณไม่ดีเลย เข้าไปดูในคลิปก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปลงนะคะ เอฟ ซี สำหรับเอ่อไลฟ์สดแม่นีขอ สำหรับคลิปนี้ก็ พี่สุงมณีรุ่งโรจน์สวัสดี
ถ้าขี่
เอฟ ซีจากชะอำพี
ถ้าขี่รถตรงนั้นอีกนิดเดียว
อยากคุยด้วยนะคะแต่ว่า
มันจะไปเห็นตรงเขาตรงเนี้ยอ้อมเลยเนี่ย
มันไม่เสถียรนะคะ เราอยู่รอบเขามีแต่เขานะคะนี่ เราอยู่ในภูเขากลางภูเขานะคะ เราอยู่กลางภูเขามันไม่ค่อยมีเน็ตนะคะ แล้วมันไม่เสถียรกลัว เอฟ ซี จะ ดูแล้วก็รำคาญนะคะ คลิปนี้ขอคลิปแล้วไปลงแทนนะคะ เอฟ ซี สำหรับไลฟ์สดขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องตั้ม ดั้มซิ่งด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
เมื่อเมื่อคืนคุณช้างคุณต้องช้างใหญ่ที่ไปอยู่ตรงนู้น